วันนี้นะครับก็จะมา ประกาศนะครับเกี่ยวกับแนวทางของช่องเรา ใน อนาคตนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนาะคอนเทนต์ที่ผมทำเป็นหลักนะครับก็คือเกี่ยวกับ Roblox นะ Map Critical Legend นะครับ แล้วตอนนี้ มันมีปัญหาเรื่องของ ตัวเกมนะครับ ก็เป็นเรื่องของ Community นะ รวมไปถึง ถ้าเกิดใครได้ติดตามหรือว่าเข้า Discord ของตัวเกมนะครับ แล้วก็ได้ไปอ่านที่แอดมินเขา ชี้แจงนะ ก็พอจะทราบกันนะครับว่า มันก็มีหลายอย่างนะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา reset Data นะครับ ผมเองก็ ไม่ได้มีเวลามากพอที่จะแบบมานั่ง ทำ อะไรใหม่เรื่อยๆนะครับผมเลยมีความ คิด แล้วก็กำลังจะตัดสินใจอยู่ว่า อาจจะไม่ได้ทำ แบบนี้ต่อแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เปิดโอกาสให้คนที่ ติดตามผมลองเสนอเข้ามาได้นะครับว่าอยากจะให้ทำแมป Roblox แมปไหนต่อ นะครับก็ลองเสนอเข้ามาได้นะครับ เพราะตอนนี้ก็ไม่มีแมปตายตัวเนาะผมก็มีแมปที่ผมเล่นบ่อยๆแต่ว่า อย่างแมปที่ผมเล่นบ่อยๆก็จะมีเป็น ABA นะครับ Anime Battle Arena เนาะ แล้วก็ แมปขับรถ ฟาร์มเงินนะครับ ชื่อว่า Driving Simulator Wave Tower Iceland นะครับ แล้วก็ อาจจะมีตะเวนไปเล่นเกมอื่นบ้างอีก นะครับ ก็ตามนี้ครับผมมีเรื่องชี้แจงแค่นี้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปที่จะทำอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะ ของแมปCritical Legend นะครับ ก็ จริงๆก็อยากจะทำต่อนะแต่ว่า ผมเหนื่อยที่จะต้องมา ทำตัวใหม่ ทำนู่นทำนี่ใหม่นะครับ ก็แค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณ ทุกคนมากๆครับขอบคุณจากใจครับ